พอ อันนี้ตัวไอฟิกนะเนี่ย อันนี้ตัวเด็กไอฟิกนะเนี่ยตัวเนี้ยพาตัวเนี้ยไอเมง
มันมาแล้วนะเว้ยมันมาแล้วกระจายไว้ แทมบับดิ
อย่าไปออหน้า
เฮ้ยมันโยกกลางเหรอ
เฮียมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ2
แท่นนะ
ไม่ได้อ่อน
กิว มันมาแล้วครับ2กิว2 กิว5 ตีครับน้อง2กิว5 ตีครับข้างนอกอ่ะ
อย่าไปออหน้าแท่นนะ อย่าไปออหน้าแท่นนะ
น่าจะเด้งทันน่าจะเด้งทัน อะไร
สีภูมา
บอกกินเลยกินแล้ว
ไอฟิกมาพวกไอฟิกมาพวกไอฟิกมา
ไปฝั่งนี้ดันหน้าดิดันหน้าดิจะเด้งแล้วบ้านจะเด้งแล้วดันหน้าดิ ดันหน้าดิ สวยหน้าวามาดิ
อ๋อเด้งบอกกูเด้งดูวะ
ไม่ต้องรีบนะเติ้ลมัน
อ๋อเด็ก
เด้งดิมันเอาเด็กเสียบ
มีเขตมาปะ
ไม่มีเกี่ยวเหี้ยอะไรมาเลย
ถ้าเขตมาไม่ต้องรีบนะ
ไม่มีเกี่ยวเหี้ยอะไรมาเลยน้อง
มีมันอย่างเดียวเลยเหรอ
เออดิย่า หน้าวามาหน้าวามาเออหน้าวามา
หน้าวาไว้หน้าวาไว้ก่อน
หน้าวามา
เบาเสียงเพื่อนเราไปแล้วใน อะไรนะ มันได้ยินเบาๆพอ
หน้าวาไว้หน้าวาไว้รอแป๊บนึงมันยังไม่เสียบเลยอย่าเพิ่งวิ่ง ไอ้ฝั่งที่วิ่งกลางมาดิเดินกลมหน้ากงกลมหน้ากงกลมหน้ากงกูเห็นเด็กวิ่งมาแล้ว
โดดได้พี่
กลมหน้ากงนะกลมหน้ากงนะ เฮ้ยขึ้นมาเลยไดกลางอ่ะขึ้นมาเลยพอตัดดิไดกลางอ่ะพอตัดดิ ไดกลางอ่ะเล่นดิ
อ๋อ
ไม่ครบอ่ะเอาดิเล่นไปไดกลางอ่ะเอาดิโดดสวยกูตัดได้หมดเลย55ตัวโดดสวยกูนับอยู่55ตัวกูตัดได้
โอ้โหกู
สวย
โอ้โหอย่าง
โอ้
โดน
เยอะ
ดาบรอด
ไอ้เหี้ย
พ่อ
ปาน
ยายเกิดมาเพื่อน เกิดมา ใครไม่ตายบัตรส้มดิใครไม่ตายบัตรส้มดิใครตายเกิดมา
กูเหลือดาบว่ะ
ไอ้เพื่อนไม่มีเตี้ยเหมียวซ่าเหมียวซ่าเหมียวซ่า พ่อมึงเถอะไอ้ห่า ฝั่งนี้ลมบับดิกูทำ
ว่าทำบัตรมันโยกว่าไอ้เต้ยมันโยกกลางพวกมึงวะ
กู โยกโยก
เออมึงทำบัตรเดี๋ยวมึงทำบัตรเล่นเลย
เดี๋ยวกูจะทำบัตรแล้วเนี่ย รับตี้ดีรับตี้ดีรับตี้เพื่อน โยกแล้ว แม็กเอาเด็กไป เทรดดิ้งเลยแม็กเดี๋ยวมันก็เสียบเด้งแล้ว มันเสียบมันแม็กมันเสียบป้าข้างในอ่ะ
ถ้ามึงบัตรส้มเนี่ยแล้วก็ทำบัตรไปทำบัตรเห็ด
ใช่เหรอ รับให้แล้วรับให้แล้ว ไอ้แม็กปั๊บดิแม็กดิเออ ที่ไหน trading ใช่ไหม ไอ้ฟังดิเจาะวาร์ปแล้วกดบัตรส้มทีนึงเจาะวาร์ปดิเจาะวาร์ปแล้วกดบัตรส้มวิ่งมา trading มา เจาะวาร์ปแล้วกดบัตรส้มดิ เจาะวาร์ปแล้วกดบัตรส้มเจาะวาร์ปแล้วกดบัตรส้มดิ ไปวิ่งมา trading มา
เซฟปะวะเทรดดิ้ง
trade safe เลย trade safe เลย trade safe เลย
เซฟ
trade safe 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 หน้าวาร์ปมาหน้าวาร์ปมาหน้าวาร์ปมา วิ่งกลางมาวิ่งกลางมา
ให้ถึงโดดเลยนะ
เกิดหน้าวาร์ป
วิ่ง อะไรหน้าวามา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  วิ่งกลางวันนี้วิ่งกลางวันนี้ MC มาใช่ไหมเออไม่เป็นไรเดี๋ยวกูบัตรแน่ วิ่งกลางมาเข้ากรงมาดิวิ่งกลางเข้ากรงมาดิแม็กเอาเด็กมาเสียบแม็กเอาเด็กมาเสียบแม็กเอาเด็กมาเสียบ เสียบแล้วเสียบอยู่ใช่ปะเสียบอยู่ใช่ไหม เอาดิโดดหน้าแท่นะโดด แม็กเด็กแม็กเด็กเสียบแม็กเด็กเสียบมันมาแล้วแม็กเด็กเสียบแม็กเด็กเสียบ MC นั่นแหละ MC นั่นแหละ แม็กเสียบเท่าไหร่บอกผมแม็กเสียบเท่าไหร่บอกผม
25 แล้วไอ้เหี้ย
เร็วๆเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบเออ ให้เด็กเสียบต้องให้เด็กเสียบ เสียบไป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 26สวยสวยสวยเสียบไปเสียบไปเสียบไป
ขาดำนะฟ้องระวังนะ
เก็บเดี๋ยวพวกเนี้ยพวกเศษเดนอ่ะพวกเศษเดนไอ้ดอดเด้
ฝั่งนี้ตัดไปนี้ตัดไปนี้เออแต่มันเข้ามาโง่ๆแบบเนี้ยตัดไปรอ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 
รถ
ถอยกลับมากลับเข้ามาเข้ามาเข้ามา
แตกเลย
เข้ามาเข้ามาแม็กเสียบให้เด้งไปนะเว้ย25 25 25เสียบ25ใช่ป่ะเมื่อกี้เนี้ย25เด้ง37 เออ12 12มันบัตรมาเราบ้านเด้งพอดีแล้วเราเดี๋ยวเราเตะพินิกด้วย กูดูอยู่เดี๋ยวมันเด้งมันบัตรมาแน่กูดูอยู่ เออไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย ฟังปล่อยบ้านเด้งนะสองเหลืองไว้สองเหลืองไว้บ้านจะเด้งแล้ว ไม่ต้องตัดนะไม่ต้องตัดนะหน้าแท่นนะไม่ต้องตัดนะ
อย่าโดดนะอย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด
ไม่ต้องตัดนะ ไม่ต้องตัดนะ จะเด้งยังวะแม็ก เอ้ยฟังนี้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 เข้าหน้าวามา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  ฟังนี้กดบัตรฝามาดิกดบัตรฝามาดิกดบัตรฝามากดบัตรฝามาฟังกูกดบัตรฝามาหน้าวามาดิหน้าวามาหน้าวามาวิ่งกลางมาดิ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 ชิกกงดิชิกกงดิฟินิกอะวิ่งกลางชิกกงดิ
ไป ปล่อยบ้านนู้นเหรอวะ
เอานะ
วิ่งกลางชิกกงดิวิ่งกลางชิกกงชิกกงชิกกงดิ
บัตรฟ้าอยู่ฟินิกซ์
วิ่งกลางชิกกงฟังกูวิ่งกลางชิกกงชิกกง
ไม่ทันอ่ะ
ฟังนี้เงาแสงในกงมีนิดเดียวเงาแสงไหลเข้ากงมาไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาเอาดิเปิดตัดไปตัดไปเอาดิโดดหน้าแท่นอะโดดสวยตัดไปโดดหน้าแท่นอะโดดให้ได้ตัดไปตัดไปข้างๆเร็วๆรีบโดดรีบเก็บเอาดิโดด
โดนโดนล่วงนะ
สวยโอ้โหโดนนูแช่จากไหนวะเอาดิตัดไปดิฟังกูเอาดิโดดสวย
ดูแช่วะ
เอาดิตัดไปตัดไปเร็วๆเยี่ยมมีแค่นี้นะเฮ้ยเล่นไม่ได้กันเหรอเอาดิโดดตัดไปเล่นแค่นี้ไม่ได้เหรอโว้ยเอ้ยก่อนนี้กดบัตรส้มมาดิกดบัตรส้มมาฟังกูกดบัตรส้มมากดบัตรส้มมาหน้าวามาดิ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ในเกมพี่
กดบัตรส้มมาหน้าวามาดิวิ่งกลางมาดิกดบัตรส้มมาหน้าวามาวิ่งกลางมาดิชิกกงดิ บัตรส้มมาหน้าวามาวิ่งกลางชิกกงดิวิ่งกลางชิกกงดิ
เลขอะไร
ที่นี่มีคนเสียบป่ะแม็ก เอ้ยเทรดดิ้งมีคนเสียบป่ะ ชิกกงนี้เข้ากงมาดิไหลเข้ากงมาดิเร็วๆไหลเข้ากงมาเทรดดิ้งอ่ะเร็วเดี๋ยวอดบ้านนะเว้ยเดี๋ยวนอนวัดนะเอาดิหน้าแท่นโดด สวย ตัดไปดิตัดทั้งข้างนี่เฮ้ยมัน3-4 ตัวตัดไม่ได้กันเหรอเอาดิโดด สวยหน้าแท่นโดด สวยเออไอเฮียมันงั้นได้พินิกด้วยเนี่ยไอสัตว์จริง เออทำไมเราโดดกันไม่ตายวะมี3-4 ตัวเล่นไปเลยเล่นไปเลยเอาดิโดด
ตรงนี้แค่
กูตัด
เออเฮีย
นูแช่อะ
โดด เล่นเลยเทรดดิ้งกันโดดโง่ๆอย่างเงี้ยไอ้เฮียอดไปเหอะไอ้สัตว์บ้านเดียวไปสัตว์สวยครับบังรอนสวยครับ
ตึงตึงตึงร้อนตึง
โดด ไอ้เหี้ยเนี่ยทำไมทีเวลาเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งตี้กว่า2ตี้ทำไมเราเก็บกันได้วะไอ้เหี้ยมันมี3
ร้อนตึงร้อนตึงร้อนตึงเนาะ
4ตัวทำไมเราเก็บกันไม่ได้วะฟีนิกซ์เมื่อกี้เนี้ยเพื่อน ต้องพร้อมกว่านี้ไอ้เหี้ย
กูโดนเหี้ยอะไรกินสาบไปแบบ
โหดาบเคไอ้เหี้ย
ตายเหมือนกัน
นูแม่งแช่นูแม่งแช่เดือดจริงเฮียนู
ตัดมา เออเมื่อกี้เนี้ยกูเข้าไปกูก็โดนหนูแช่ไอ้เหี้ยแต่ดีกู13บัฟเมื่อกี้เนี้ย
ดาบขี้